สัปดาห์นี้ความรักของชาวราศีมีนอยู่ในจังหวะของการค้นหาความสงบในใจ และการเริ่มต้นเข้าใจความรักในมุมใหม่ คุณอาจอยู่ในช่วงที่ต้องการเวลาส่วนตัว เพื่อคิดทบทวนบางสิ่งในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา หรือพยายามทำความเข้าใจกับความรู้สึกของตัวเอง ไพ่บอกว่า คุณกำลังเรียนรู้ที่จะรักอย่างมีวุฒิภาวะมากขึ้น รู้จักปล่อยวางสิ่งที่ไม่ใช่ และให้คุณค่ากับสิ่งที่เติมเต็มหัวใจจริง ๆ สัปดาห์นี้ความรักของคุณจะนิ่ง ลึก และสุกงอมขึ้น คนที่โชคดีที่สุดในเรื่องความรัก คือคนที่ได้เจอคนที่เสมอกัน ทั้งศีลศรัทธา ปัญญา จาคะ รวมถึงฐานะด้วย หากใครยังไม่พบ ขอให้ได้พบในเร็ววัน สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวราศีมีน หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีน ไพ่ใบแรก The Hermit คือพลังของการค้นหาความจริงในใจ คุณอาจรู้สึกว่าอยากอยู่เงียบๆมากกว่าปกติ เพื่อคิดให้ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ในตอนนี้ บางคนอาจอยู่ในช่วงพักใจหลังผ่านเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกเหนื่อย ไพ่ใบนี้ไม่ใช่สัญญาณของความโดดเดี่ยวนะครับ แต่คือช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟูหัวใจ ที่จะทำให้คุณกลับมาเข้าใจความรักในมุมที่ลึกและอ่อนโยนกว่าเดิม ไพ่ใบที่สองเก้าถ้วย คือพลังแห่งความสุข ความพอใจและการเติมเต็มทางอารมณ์ คุณเริ่มเข้าใจแล้วว่า ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครจะอยู่ข้างคุณ แต่อยู่ที่การรู้ว่า คุณสามารถดูแลหัวใจของตัวเองได้ดีแค่ไหน สำหรับคนโสด ไพ่ใบนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมาก คุณจะเริ่มรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่กลับเป็นโอกาสในการฟื้นฟู และเตรียมตัวรับความรักใหม่ที่ดีขึ้น ส่วนคนมีคู่ ไพ่ใบนี้หมายถึงการกลับมาเข้าใจกันและกันมากขึ้น หรือมีช่วงเวลาน่ารักเล็ก ๆ ที่ทำให้ความสัมพันธ์กลับมาอบอุ่นมากขึ้น และไพ่ใบสุดท้าย ราชาไม้เท้า คือพลังของความมั่นใจและความเป็นผู้นำ ความรักของคุณในช่วงนี้จะเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น คนที่คุณรออาจเริ่มแสดงออกมากกว่าเดิม หรือคุณเองอาจเป็นฝ่ายลุกขึ้นมาควบคุมสถานการณ์ด้วยความมั่นใจและตั้งใจ ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ที่มีทิศทาง หากก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณไม่ชัดเจน ตอนนี้กำลังจะมีคนแสดงให้เห็นชัดเจนว่า เขาเห็นคุณค่าของคุณแค่ไหน สำหรับชาวมีน ความรักในสัปดาห์นี้คือการเติบโตทางหัวใจ คุณกำลังเรียนรู้ว่าความรักไม่ได้ต้องการการเติมเต็มจากคนอื่นเสมอไป แต่เริ่มต้นจากการเข้าใจและยอมรับตัวเองก่อน ไพ่กำลังบอกว่าเมื่อคุณนิ่งพอที่จะมองเห็นความรักด้วยสติ คุณจะดึงดูดความสัมพันธ์ที่มั่นคง และจริงใจเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ สำหรับเพื่อนๆหลายคนที่หลังบ้านถามเข้ามามาก อยากให้ผมเปิดไพ่ดูดวงส่วนตัว รอสักพักนะครับ เร็วๆนี้จะมีพยากรณ์ส่วนตัวแน่นอน แล้วเราจะได้พูดคุยกันแบบใกล้ชิดมากขึ้นครับ